ค่ะ
เป็นเหมือนกับแคมเปญในการที่จะทำให้เกิดการลดแลกแจกแถมอย่างนั้นเลยนะคะ ร้านคลังวัสดุค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่ตั้งอยู่หน้าตลาดสดสหชัย ซอยบ่อนไก่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษ สร้างความฮือฮาให้กับประชาชนในพื้นที่โดยใช้ชื่อโครงการเมื่อกี้ที่บอกไปสัตหีบ2เด้ง2เด้งยังไง เด้งแรกคือถ้าเกิดมาซื้อของเนี่ยเขาก็จะแจกคูปองมูลค่า 10 บาท และก็ 50 บาทให้กับลูกค้าทุกคนไปใช้แทนเงินสดในการจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าในทุกร้านภายในตลาดสหชัยเลย ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์ ข้าวแกงอาหารตามสั่งหรือแม้แต่เสื้อผ้านะคะ ก็เรียกได้ว่าซื้อของในร้านวัสดุก่อสร้างก็ยังไปได้ส่วนลดกับการจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดสหชัยอีกด้วย โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าซื้อสินค้าภายในร้านคลังวัสดุรวมกันครบ 150 บาท จะได้คูปองเงินสด 10 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อสินค้ารวมกันได้ถึง 500 บาท จะได้คูปองเงินสด 50 บาท และถ้าซื้อครบทุกๆ 1,000 บาท จะได้คูปองเงินสด 100 บาท โดยไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ในการซื้อด้วยนะคะซึ่งทางกรรมการผู้จัดการคลังวัสดุและผู้บริหารในเครือสหชัย คุณพิมุกบุญบรรเจิดศรีบอกว่าสาเหตุที่จัดโครงการสัตหีบ2เด้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะช่วยเหลือร้านค้าและประชาชนในพื้นที่ให้จับจ่ายใช้สอยในตลาดสหชัยกันได้มากขึ้น แล้วก็ประหยัดสตางค์ในกระเป๋าด้วยนะคะ ถือเป็นการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าในอำเภอสัตหีบกลับมาค้าขายกันได้คึกคักอีกครั้งยังเป็นการทำให้เงินในกระเป๋าของประชาชนทุกคนเนี่ยยังอยู่เยอะอีกด้วยค่ะ
จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับร้านค้าแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ตลาดสาชัยนะครับ เด้งที่1เนี่ยก็คือ1เวลา ลูกค้ามาซื้อของที่คลังวัสดุนะครับครบ150 บาทคุณจะได้คูปองคืนไป10 บาท นะครบ500 บาทคุณจะได้คูปองคืนไป50 บาทคูปองเนี่ย ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยสามารถเอาไปซื้อของทุกร้านในตลาดสาชัยได้ทั้งหมดเลยมันเป็นการเขาเรียกอะไรนะแชร์ market ตลาดกันมากกว่าเหมือนกับเนี่ยคนมาซื้อของที่คลังวัสดุนะ ผมเนี่ยมีคูปองให้ ไปซื้อของกับแม่ค้าด้วยแม่ค้าก็ได้ด้วยนะ ลูกค้าก็ได้ด้วยลูกค้าก็ประหยัดเงินไป
คุณพิมุกบอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบหมดแหละจากการระบาดของโควิด -19 ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะคูปองที่แจกมาเนี่ยอาจจะเป็นมูลค่าไม่สูงมากนักแต่ก็อยากจะช่วยชาวบ้านลดต้นทุนในการจับจ่ายในแต่ละวันนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ